รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ นักศึกษา แผนกช่างไฟฟ้า วิทยาลัยเทคนิคเลย ชั้นปีที่1นะครับ วันนี้ เดี๋ยวเรามา ดูวิธีการหาค่า นะครับคำนวณค่าในวงจรอนุกรมนะครับตัวอย่างที่1นะครับโจทย์กำหนดแรงดัน ET ที่ 12 โวลต์มี R ต่ออนุกรมกัน 3 ตัว นะครับ เรามาดู การหา RT นะครับการหา RT วิธีทำ RT สูตรว่าไงครับ การต่ออนุกรมคือการเอาตัว R มารวมกันนะครับมีอยู่3ตัวก็จับบวกกันเลยก็จะเป็น R1 บวกกับ R2 บวกกับ R3 นะครับ R1 โจทย์กำหนดมา8โอห์ม R1 8 R2 6โอห์ม R3 10 โอห์มนะครับกดเครื่องคิดเลขรวมกันได้เท่ากับ24 โอห์มนะครับ24 โอห์ม นี่คือวิธีการหา RT ในวงจรอนุกรมนะครับในวงจรอนุกรมทีนี้เราจะหา IT นะครับ IT I คือกระแส IT คือกระแสรวมนะครับ IT สูตรกฎของโอห์มว่ายังไงครับจำได้ไหมกฎของโอห์ม นะครับสามเหลี่ยมหากินเหมือนเดิมนะครับสามเหลี่ยมหากินเหมือนเดิม มี E I แล้วก็ R นะครับถ้าต้องการหากระแสนะครับ I ก็เอามือปิดตัว I ไว้ใช่ไหมมันก็จะเหลือ E อยู่ข้างบนก็คือ E ส่วนด้วย R นะครับแต่โจทย์บอกว่าต้องการหากระแส IT เพราะฉะนั้นเราก็เอา ET R ก็ต้องเป็น RT ด้วยนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ E โจทย์กำหนดมาเท่าไหร่ ET โจทย์กำหนดมา12 โวลต์นะครับโจทย์กำหนดมา12 โวลต์ 12 โวลต์ส่วน RT เราหามาเมื่อกี้นี้ได้เท่าไหร่ครับ24 โอห์มนะครับ24 โอห์ม ฉะนั้น กดเครื่องคิดเลข เท่ากับ 0.5 แอมแปร์นะครับ 0.5 แอมแปร์ได้แล้วได้กระแส IT แล้วนะครับนะได้กระแส IT แล้ว 0.5 แอมแปร์ นะครับ ต่อไปโจทย์ต้องการหาอะไรอีกครับ หา VR1 โจทย์ต้องการหา VR1 VR1 อยู่ตรงไหนครับ VR1 อยู่ตรงนี้ VR1 อยู่ตรงนี้นะครับแรงดันที่ตกคร่อม R ตัวที่1เราตั้งชื่อมันว่า VR1 เพราะฉะนั้นเราจะหายังไงล่ะ ดูนะครับ เราจะหายังไง VR1 เท่ากับ V หรือ E ตัวเดียวกันเพราะฉะนั้นสูตรของการหา V หรือ E ก็คือ I คูณกับ R โจทย์ต้องการหา VR1 คือแรงดันตกคร่อม R ตัวที่1เพราะฉะนั้นกระแสที่ไหลผ่าน R ตัวที่1เราตั้งชื่อมันว่า I1 นะครับ I1 เพราะฉะนั้นสูตรก็คือ VR1 เท่ากับ I1 คูณ R1 I1 คูณ R1 นะครับแล้ว I1 เท่ากับเท่าไหร่นะครับ I1 เท่ากับเท่าไหร่ในวงจรอนุกรมนะครับในวงจรอนุกรมในวงจรอนุกรม กระแส ที่ไหลในวงจรเป็นไงครับเท่ากันหมดนะครับกระแสที่ไหลในวงจรเท่ากันหมด เพราะฉะนั้นเราหา IT ได้แล้ว IT เท่ากับ 0.5 แอมแปร์ นะครับ 0.5 แอมแปร์ทีนี้ คุณสมบัติวงจรบอกว่ากระแสที่ไหลในวงจรเนี่ยมี IT มี I1 มี I2 แล้วก็มี I3 เนี่ยมันไหลเท่ากันหมด มันก็แปลว่ากระแส I1 ก็เท่ากับ 0.5 ด้วย I1 เท่ากับ 0.5 ด้วย นะครับ I2 ก็เท่ากับ 0.5 เหมือนกัน นะครับมันเท่ากันหมดนะครับ I3 ก็เท่ากับ 0.5 เหมือนกัน นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าลงไปกระแส I1 ก็เท่ากับ 0.5 คูณกับ R1 R1 เท่าไหร่ครับ R1 เท่าไหร่ R1 โจทย์กำหนดมากี่โอห์ม8 โอห์มนะครับ R1 โจทย์กำหนดมา 8 โอห์ม ก็ 0.5 คูณ 8 กดเครื่องคิดเลขเท่ากับ E หรือ V คือแรงดันนะครับหน่วยเป็นโวลต์นะครับหน่วยเป็นโวลต์ ทีนี้ถ้าครูต้องการหาแรงดันตกคร่อม VR2 ตกคร่อมตัวที่2ใช้สูตรเดิมเลยนะครับ V หรือ E เท่ากับ I คูณ R โจทย์ต้องการหา VR2 เพราะฉะนั้น I ก็ต้องเป็น I2 R ก็ต้องเป็น R2 นะครับก็เท่ากับ 0.5 คูณกับ R2 โจทย์กำหนดเท่าไหร่ครับ6 โอห์มนะครับกดเครื่องคิดเลขเท่ากับ 3 E หรือ V คือแรงดันหน่วยเป็นโวลต์นะครับหน่วยเป็นโวลต์นะครับต่อไปหา VR3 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 E หรือ V ก็เท่ากับ I คูณ R นะครับ I ต้องเป็น I อะไรครับ I 3 R 3นะครับฉะนั้น I 3เท่ากับเท่าไหร่เท่ากันหมดใช่ไหมก็คือ 0.5 คูณกับ R 3 R 3เท่ากับเท่าไหร่ครับ R 3เท่ากับ 10 0.5 คูณ 10 ก็เท่ากับ 5 E หรือ V คือแรงดันก็เท่ากับ 5 โวลต์นะครับ5 โวลต์ทีนี้ ได้แรงดันตกคร่อมแล้ว นะครับ ทีนี้เรามาลองดูแรงดันตกคร่อมนะครับคุณสมบัติอีกข้อหนึ่งบอกว่าแรงดันตกคร่อมตัวต้านทานแต่ละตัวเนี่ยเราเอามารวมกันมันจะเท่ากับแรงดันที่แหล่งจ่ายจริงหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นแรงดันตกคร่อมตัวที่1รวมกับแรงดันตกคร่อมตัวที่2รวมกับแรงดันตกคร่อม R ตัวที่3จะเท่ากับแรงจ่ายคือ ET คือ ET ET โจทย์กำหนดมาเท่าไหร่ครับโจทย์กำหนดมาเท่าไหร่12 โวลต์12 โวลต์เพราะฉะนั้น VR1 เราหาค่ามาได้แล้ว VR1 คือ 4 โวลต์นะครับ4 โวลต์ครูก็เขียน4บวกกับ VR2 คือ3 VR3 คือ5นะครับเพราะฉะนั้นรวมกันก็เท่ากับ12เห็นไหมครับ12เป็นไปตามคุณสมบัติของวงจรอนุกรมแรงดันตกคร่อมตัวต้านทานแต่ละตัวรวมกันเท่ากับแรงดันที่แหล่งจ่ายเท่ากัน12เท่ากัน เห็นไหมครับนะแปลว่าเราคำนวณ VR1 VR2 VR3 เป็นไงครับถูกไหมถูกนะครับถูกนะทีนี้ถ้าครูต้องการหากำลังไฟฟ้าล่ะครับกำลังไฟฟ้า ตัว P กำลังไฟฟ้านะครับ กำลังไฟฟ้าตัว P กำลังไฟฟ้า P นะครับครูต้องการหากำลังไฟฟ้า ที่ R ตัวที่1ก็ครูจะใช้ P1 นะครับสูตรว่าไงสูตรการหากำลังไฟฟ้ามีอยู่3สูตรแต่ครูจะให้เราใช้สูตร I ยกกำลัง2คูณกับ R นะครับคูณกับ R ฉะนั้น เมื่อเป็นกำลังไฟฟ้า P1 คือ R ตัวที่1 I ก็ต้องเป็น I1 R ก็ต้องเป็น R1 นะครับฉะนั้น I1 เราหาค่ามาได้แล้วกระแสที่ไหลในวงจรเป็นไงครับเท่ากันหมดนะครับ I1 คือ 0.5 แอมแปร์ นะครับ 0.5 แอมแปร์ครูก็เขียน 0.5 ยกกำลัง2คูณกับ R1 โจทย์กำหนด R1 เท่าไหร่ครับ8 โอห์มนะครับกดเครื่องคิดเลขเท่ากับ เท่าไหร่ครับ2กำลังไฟฟ้าจริงกำลังไฟฟ้า P นะครับมีหน่วยเป็น วัตต์ W นะครับมีหน่วยเป็นวัตต์ ทีนี้ถ้าครูต้องการ P2 นะครับต้องการ P2 ครูก็ทำสูตรเดิมครับ P เท่ากับ I คูณ R นะครับ I กำลัง2คูณ R P2 I ต้องเป็น I 2 R ต้องเป็น R R2 นะครับเพราะฉะนั้นกดเครื่องคิดเลขเหมือนเดิม I ก็คือ 0.5 ยกกำลัง2คูณกับ R 2 R 2โจทย์กำหนดเท่าไหร่ครับ โจทย์กำหนด6โอห์มฉะนั้นกดเครื่องคิดเลข 0.5 ยกกำลัง2คูณกับ6เท่ากับ 1.5 กำลังไฟฟ้า P มีหน่วยเป็น วัตต์เห็นไหมครับ ทีนี้ P3 ล่ะครับเหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมนะครับ P เท่ากับ I ยกกำลัง2คูณกับ R นะครับ P3 ก็เป็น I 3คูณกับ R 3เห็นไหมครับฉะนั้น I ก็คือ 0.5 ยกกำลัง2คูณกับ R 3โจทย์กำหนดเท่าไหร่ครับ R 3 10 โอห์มนะครับ10 โอห์มฉะนั้นแล้ว กดเครื่องคิดเลขก็เท่ากับ 2.5 วัตต์นะครับ 2.5 วัตต์ ทีนี้ถ้าครูต้องการหา PT เห็นไหมครับมีตัว T อยู่เราเรียกมันว่า P รวมกำลังไฟฟ้ารวมเห็นไหมครับ IT ก็กระแสรวมเห็นไหมครับ PT ก็เท่ากับ P1 บวกกับ P2 บวกกับ P3 เราก็เอากำลังไฟฟ้า P1 P2 P3 เนี่ยรวมกันนะครับรวมกัน นะรวมกัน ฉะนั้นแล้ว P1 ก็เท่ากับ P1 เท่ากับเท่าไหร่ครับ P1 คือ2วัตต์ P2 คือ 1.5 วัตต์ P3 คือ 2.5 วัตต์ รวมกันก็เท่ากับ 6 วัตต์เห็นไหมครับ นะก็ มีเพียงเท่านี้ที่โจทย์ต้องการนะครับที่โจทย์ต้องการเรามาไล่ดูลองมาไล่ดูนะครับ ดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โจทย์ต้องการหา RT ใช่ไหม ดู โจทย์ต้องการหา RT มี R อยู่3ตัว วงจรอนุกรมบอกว่าให้เอา R 3ตัวนี้รวมกันเลยนะครับครูก็เอามาบวกกันเลย R1 R2 R3 มารวมกันนะครับรวมกัน ก็เอา8บวกกับ6บวกกับ10ได้เท่ากับ24โอห์มได้เท่ากับ24โอห์มนี่คือการหา RT นะครับทีนี้ครูต้องการหากระแส IT ต้องการหากระแส IT นะครับครูก็ใช้สูตรนี้เลย I ตัวเนี้ยเท่ากับ E ส่วน R ใช่ไหมครับนะโจทย์ต้องการหา IT ครูก็เอา ET มาแล้วก็เอา RT มานะครับ ET โจทย์กำหนดมา12โวลต์นะครับโจทย์กำหนดมา12โวลต์ RT เราคำนวณได้24โอห์มนะครับเพราะฉะนั้นกดเครื่องคิดเลขก็เท่ากับ 0.5 แอมแปร์นะครับ 0.5 แอมแปร์นะครับ ทีนี้ถ้าครูต้องการแรงดันตกคร่อม R ตัวที่1นะครับแรงดันตกคร่อม R ตัวที่1แรงดัน ตกคร่อมนะครับแรงดันตกคร่อม นะครับแรงดันตกคร่อม แรงดันตกคร่อม R ตัวที่1ครูก็ใช้กระแส I1 คูณกับ R1 นะครับ I1 คูณกับ R1 และนี้ I1 เราเท่ากับเท่าไหร่ครับโจทย์ไม่ได้กำหนดมาแต่คุณสมบัติวงจรอนุกรมบอกว่ากระแสที่ไหลในวงจรเป็นไงครับเท่ากันหมดนะครับกระแสที่ไหลในวงจรเท่ากันหมด I1 I2 I3 แล้วก็ IT เท่ากันคือ 0.5 นะครับคือ 0.5 นะฉะนั้นเราก็เอา 0.5 แทนค่าลงไปคูณกับ 8 โอห์มก็เท่ากับ 4 โวลต์เท่ากับ 4 โวลต์ทำเหมือนเดิมนะครับ VR 2ก็ใช้ I 2คูณกับ R 2นะครับกดเครื่องคิดเลขออกมาก็ได้3โวลต์นะครับ3โวลต์ ทีนี้ถ้าต้องการ VR 3เหมือนเดิม VR 3ก็เอา I 3คูณกับ R 3นะครับก็คูณออกมาได้5โวลต์นะครับได้ออกมา5โวลต์ ถ้าเราจะตรวจคำตอบว่าเราทำ VR หาค่าแรงดันตกคร่อมถูกไหมเราก็ลองเอามาบวกกันดูนะครับครูได้4บวกกับ3บวกกับ5เท่ากับ12นะครับเท่ากับ12 12แปลว่ามันเท่ากับแรงดันที่แหล่งจ่ายเห็นไหมครับแรงดันที่แหล่งจ่ายคือ ET ก็ถูกต้องนะครับทีนี้ถ้าครูต้องการหากำลังไฟฟ้า P1 คือกำลังไฟฟ้าที่ตกคร่อม R ตัวที่1นะครับครูก็ใช้สูตร I1 ยกกำลัง2นะครับแล้วก็คูณกับ R1 นะครับนะครูก็แทนค่าลงไปนะครับได้2วัตต์นะครับได้2วัตต์ถ้าครูต้องการหา P2 ก็เอา I2 ยกกำลัง2คูณกับ R2 นะครับคูณกับ R2 นะครับครูก็ได้ 1.5 วัตต์นะครับ ถ้าครูต้องการหา กำลังไฟฟ้าตัวที่3นะครับที่ R ตัวที่3ครูก็เอา I3 ยกกำลัง2คูณกับ R3 นะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของ P3 ก็คือ 2.5 วัตต์นะครับและทีนี้ถ้าครูต้องการหากำลังไฟฟ้ารวม PT นะครับครูก็เอา P1 บวก P2 แล้วก็บวก P3 นะครับฉะนั้นกำลังไฟฟ้ารวมของครูก็ได้6 วัตต์นะครับ6 วัตต์ก็เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับเป็นคำตอบสุดท้ายนะครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะ ทำให้พวกเราเข้าใจมากขึ้นนะครับก็ไปเปิดดูแล้วก็ทำแบบฝึกหัดส่งครูนะครับก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกดทุกสิ่งทุกอย่างใน YouTube ฝากช่องตาบอดถือไฟฉายของครูไว้ด้วยก็แล้วกัน สวัสดีครับ